ได้นะคะ 20 บาทจ้า
กอยหวานมันจ้า
ว่าถ้ากินข้าวเสร็จแล้วเดี๋ยวให้โดนัท
ข้าวเหนียวกอยไหมจ้า แล้วขาวเนื้อดำจ้า
วันพฤหัสที่ 30 พฤศจิกายน 2566 เวลา 8 โมงเช้านะครับคุณผู้ชมวันนี้ผมมาอัปเดต ตลาดเช้าวัดตะพานนะครับคุณผู้ชม ตลาดเช้าที่นี่คึกคักมากคุณผู้ชมคนเยอะนะครับ ตลาดเช้าวัดตะพาน ตลาดตรงนี้อยู่ใกล้ๆกับแยกดินแดงนะครับคุณผู้ชม ข้าวต้มกุย กับข้าว 20 บาท
สบายแล้วลูกเต้าไม่ต้องทำอะไรแล้ว สบายแล้ว
ก่อนไม่ได้สู้ไม่มี
เหรอ
ไปได้กินได้
ไปได้ไหม
อันนี้ไปไม่ได้กินไม่ได้
เออ
ข้าวกันหมด
หยิบเองหยิบเลย
หยิบเองยังไงล่ะหยิบ
อ้าว กินอะไร หรือว่าอะไร
ขายยังไงคุณแม่เนี่ย
30ลูก
30 บาท
อย่างนี้35ลูก
อ๋อนี่ 35
อย่างนี้เป็นข้าวคลุกกะปิ
ขอข้าวคุณนะ
ถ่ายรูปส่งไปไกลเลยลูก
ส่งไปไกลเลยเหรอทำไมไล่เขาไปไกลๆอ่ะ
ส่งไปประเทศนอกเลยเดี๋ยวของยายจะได้ส่งไปประเทศนอก
โอ้โหไปนอกเลยเหรอนอกกรุงเทพไปเลย
ใส่งอกด้วยถ่ายรูปส่งไปไกลๆเลย
ไปไกลๆเลยไปไกล
ส่งไปประเทศนอก35
30 35นะขายไม่ได้แพงนะคุณแม่นะ
ไม่ค่อยแพงนะ
ขายราคาถูกอยู่
ลองไปกินดู
อ๋อ
ของโบราณลูก
ของโบราณใช่ไหมครับ
คนโบราณทำเนี่ย
โอ้โบราณโบราณ ใส่งอบด้วยดิจะได้เหมือน
ไม่ใช่งอกไว้นี่มันเป็นไอ้นี่ไว้นี่
ของ
เดี๋ยว
มาจากลาวเว้ย
เวียดนาม เวียดนามจ้ะ
ผมกลับมาซื้อได้ผมกลับมาซื้อได้
เอาอะไรลูก
โอเคครับจะรอพี่
ไหมนี่หรือว่า เดี๋ยวผมกลับมาซื้อคุณแม่นะ
นะ
จ้าจ้าหนูไปถ่ายรูปให้ทั่วตลาดก่อนลูก
เดี๋ยวผมเดินไป ไปถ่ายก่อนเนาะ
กินแล้วมั้ง
เออ
ครับเดี๋ยวผมกลับมาซื้อ
เดี๋ยวกลับมาสั่งยาย
ครับผม
พอดีมาอีกทียายหมด
พอดี
อ๋อ
ขี้โม้นะ
ไปแป๊บเดียวเองผม
อ้าว
ไม่เป็นไรพี่หมดก็ไม่เป็นไรหมดวันหลังค่อยมากิน
เออ เออยายพูดกับลูกค้ามึงอย่ามาบักขัดสิ
จ้ะ จ้ะ
เออ
เกิดใช่ไหม
มึงอย่ามาขัดกูสิ
เอา คงมา
มีอาหารสดด้วยนะครับคุณผู้ชม ทางด้านนี้ก็เป็นพวกของสด
ข้างไหนอ่ะ
ขายยังไงพี่ข้าวโพด
ไม่ได้แม่ ถุงละ20 เอาไหน
โอ้20 บาท
ไหน ไม่ได้เหรอ
8 4 2 ชุด 4 8 2 ชุด
ดูผลไม้ ฝรั่ง60 บาท
เอาไปข้างในเอาอะไรไปใส่ไป
น้อยหน่า120 บาท รองเท้า59
เนี่ยนี่
ยังจ้า
กับข้าวถุงจักบาทเนาะครับนี่เนาะ
ถุงละ40จ้า
40 บาทบ่ แกงหยังแกงเห็ดบ่
อันนี้แกงเห็ดแกงเปื่อ
อ๋อ
เปื่อบ้านเฮา
แกงเปื่อบ่เนาะ
เฮ้ยไก่มันหล่นแล้วอ่ะ
ก่อนที่ส่งขายในตลาดสี วันนี้แม่มันเสียมันก็ออกมานี่นะ
ก๋วยจั๊บ
กลับไม่แม่ติดใจร้านนี้มาไหม
ครับ ซื้อข้าวคลุกกะปิซะหน่อย
ข้าวคลุกกะปิกี่กล่องแล้ว
กล่องเดียวครับคุณแม่
ให้เยอะเลยพิเศษเลยเนี่ย เอากล่องนี้ไปเลย
โอ้ ครับผม
ให้พิเศษเลย
พิเศษเลยนะคุณแม่
หนุ่มๆมาซื้อไม่ได้เลยคนแก่ให้เยอะเลย
ขายทุกวันไหมคุณแม่คุณแม่ขายทุกวันทุกเช้าไหม
ขายข้าวคลุกกะปิขายเป็นวันขาย3 วัน
3 วัน
แล้วก็มาเดี๋ยว
มีอะไรบ้าง
เสาร์อาทิตย์ก็ขายขนมจีนน้ำพริกน้ำยา
อ๋อ
เนี่ยเบอร์โทรให้ไอ้ติ๋มไว้หน่อย ขายทั่วตลาดยังลูก
เดินไป ทั่วแล้วครับ
ไหน เอาอะไรลูก พริกมะขามอันนั้นไม่ใช่ลูกอันนั้นปลาร้าสับ35เดี๋ยวมีลูกเดี๋ยวหยิบมา ขอบใจลูก
ครับขอบคุณครับคุณแม่
ปลาร้าสับ
ซื้ออะไรไม่ตามไม่ได้ขายอะไร
อ่ะ
ขายถุงยังไงครับคุณแม่เนี่ยแบบนี้
ถุงละ 20ลูกมีพริก
โอ้
ก็ใส่บาตรเดี๋ยวกลับแล้วเนี่ย
มีทุกน้ำพริกลูก พริกปลาร้าพริกกะปิ
ไปจะขามันเจ็บอยู่
ปลาร้าสับ30 บาท
ร้านนี้ก็ข้าวขาหมูโจ๊ก
หมูไข่ใช่ไหม พี่เอาไข่นะ หรือว่าไม่เอา
เอาอะไรลูกจ๋า